คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับ
โอเคครับโอ้ โอ้ย มาวันนี้เราก็อยู่กับเกม Wild Coaster นะเพื่อนๆมา นี้เราเอาทุนมาหมื่นหนึ่งหมื่น ร้อยหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะเพื่อนๆมา ซื้อที่เท่าไหร่ สองพัน ลองเลย สำหรับใครที่ชอบอยากเล่นด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้จะทำกลุ่มมาเล่นด้วยกันนะ ใครที่สนใจสมัครยูทใหม่ได้ เอออยู่ปักหมุดเลยนะเพื่อนๆ โอเคมีสิบ โอ้โหขอก็ไม่ได้ เจสิบอยู่มีเจป่ะ เสียดายว่ะ เออมีสิบอยู่ มันอะไรวะวายมันไม่มาเลยคือไม้แรกกูก็โดนเลยเหรอ มีบ้างไหม ไม้แรกแล้วกูแบบเล่นแบบ พื้นไปเลยอ่ะ อืม ซื้อสองพันสอง ซื้อไม้สามพันไป เออวายมา โอ้โหสิบไม่ได้ใช้อีกเลย เออสิบโอ้เพิ่งจะได้ใช้เออคิงสวย โอเค คิงอยู่ โอเคมีแหม่มนะเพื่อน โอ้โห กูโดนสองไม้ติดแหละ แม่งเกลือจัดนะเกมนี้โอ้ โอ้ เกินแบบนี้เกินไปแล้ว นิ่งไม่ได้ดูดนะมึงแดกไอ้ยะเข้ โอ้ดูวายขยับมาไม่ได้ใช้อีก โอ้ โอ้โห จบจบพอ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  โอเคนะ เราว่าเราไปเล่นเกมสาวถ้ำดีกว่าเพื่อนๆไม่ไหวว่าเกมนี้โอเคเจอกันนะสาวถ้ำ
A few moments later.
โอเคมาเรามาอยู่เกมสาวถ้ำนะ มาต่อที่สาวถ้ำดีกว่าโอ้โหแม่งเกลือจัดเลย wild coaster เออได้อยู่เออได้อยู่โอ้ยสองร้อยแปดสิบมาดีส่งมาดีแล้วโอ้ยแม่มเต็มหน้าเป็นไงพันหนึ่ง รู้อย่างนี้มาตั้งนาน รู้อย่างนี้มาตั้งนานรู้อย่างนี้มาตั้งนานมาตั้งนานรู้อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว โอ้ยมาถึงก็ได้สองพันเลยวะ ส่งมาเรือนะ โอ้สิบคลิก โอ้ยหนาวอีกแก โอ้ เออคิงอยู่เปลี่ยนเป็นเขียว โอ้เปลี่ยนเป็นเอแม่งกูไม่ขายไม่อยากขอเลยต่อไปเนี้ย โอ้โห ทุเรศทุรังมาก เออ เปลี่ยนเป็นสิบโอ้โหแม่งไม่เปลี่ยนว่ะ ไม่มีคิงอีกโอ้ตาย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 อย่างนี้ตาย สามร้อยเก้าสิบ หรือสองพันได้สามร้อยเก้าสิบเหลือเชื่อ ห้าตัวไป เอาไปห้าตัว ห้าตัวนะห้าตัว ห้าตัวนะ โอ้ ปวดกระบาลนะอย่างเงี้ย จะบอกนะวันนี้ปลดหมดโปรโมชั่นแล้วนะ กูเอามาหมื่นหนึ่งดีโดนแค่หมื่นเดียววันนี้ คิงโอ้โห คิง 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 ขอหาอะไรไม่เคยจะได้ โอ้เกินไปอย่างเงี้ยจริง เกินไปแล้วนะ โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบ โดนทุกเกม เฮ้ย เฮ้แมม โอ้โหดูมันเปลี่ยนดิเปลี่ยนแบบสภาพ โอ้โหดูเปลี่ยนสภาพจัด จริง โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหดูเขียวดิ โอ้ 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 เท เอ้าโอ้โหเทมาผิดไม้อีก มันไม้ละยี่สิบห้าโอ้ยมันไม้ละสามสิบโอ้พันห้า เออเทมาอีกโอ้ เหลือเชื่อเลย เบอร์หมดแล้วเนี่ย ไปคิง แม่มมา คิงต่อเออ เออ โอ้ ดูมันเปลี่ยนได้ทุเรศมาก เปลี่ยนแบบโอ้โห โหระยำมากเลยร้อยสี่สิบ เลยเชื่อ อืมเขียว โอ้โหตอนแรกแม่งนึกว่าแม่งจะมาดีแม่งมาหลอก หลอกกันชัดๆ โอ้เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ติดไปหมายสี่สิบ เออโอเคเออห้าตัว มันรู้เรื่องหน่อย เออ อุ้ยเปลี่ยนดิโอ้โหไม่น่ากำลังจะพูดเลย เออ โอ้โหมันเปลี่ยนไม่เคยได้จะใช้วายเลยสภาพ โอ้ย ไหลๆหน่อยลูก ไหลๆลูกอู้หมื่นสามโอเคพอ จบ อย่างนี้โอ้โห เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดแล้ว โอ้โหเกือบไม่รอด เฮ้ยอย่างน้อยก็กำไรนะกำไรนะ กำไรสามพัน โอเคพอวันนี้วันนี้ดูทรงแล้วพอเหอะ คงแบบ น่าจะน่าจะไปไม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอเคไปเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ก็เกิดไม่รอดนะเพื่อนๆโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Money on my motherfucking mind. Got five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.